พรอนใหม่เห็นะสบายดีพี่น้องฮัลโหลพยายามตวงน้ำกันด้วยทุกคนไปเดี๋ยวมาหลุดน้ำกันกินเขาแล้วเลยทางปัญญาขาสอาไปด้วยขอดำันแดงน้ำลงแลยอือน้ำลงไว้ฮนะ

เว้นบ้า,อาขอถ้าใคไลค์ไปได้จ้ะ ก็เอามาหวางไห้อหาตัว,ลวเลยม,มีนจะเ่นเะ็น่น้ำมันแห้งเลย เขาชอบเปียกแต่ว่าเห็นปิงเลมไม่ได้แล้วทำไม Hãy đây cho kênh Ghiền thôi, Gõ Để thôi, bỏ lỡ những video hấp dẫn

เขามีถืกจะก็แค้นเขางาาี้าถไ,ไรแต่เขาอยยามเนาะบอี่อ้ไม่สะ<า>องกันเลยนะ้าย่เขานะือลงออลงถาไปหุ่น้มเร้ายเลยเด็กยตดนปตั เอ,อบาบัตก็เห็นมันไหลแบบนี้ค่ะพี่ซอมได้ค่ะมัหแบบนี้นะพี่น,นี้กำลังคืตาโอ้ใส่หา,ากับน,อน,น้อง่นพยายมกลอันนี้น้อยพี่น้อง <laughs>

ngomong dulu นี่นะโอ๋ลงไน่ยยะปาน์มันถึงยะมายามต้มกันพี่น้องามายามต้มจิ๊บก็เลาะอันคู่ปลาแล้วมายามจิ๊บบันแต่ว่าจิ๊บเนี่ยสิบ่ถึกหลายคือต้มแี่ยพอมันห่าง อ้น้องดิ่มตมขาดบ่วปอาดิ่มมๆอยู่ใช่มันขาดบอลเดิเดมัดไว้แล้วมาบึงน้ำกันทุกคน แต่แต่กองดีจะตกคุมโตเดนปลาปลาเมี่ยงอ่จจะสิเป็นปลาเปล่จนสี่โมงแรงนะพี่น้องมาตังแตเจ็มงสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวมาสิบเอ็ดโมงยามจีบตุกคนยามไปจักเสือแล้วมาไลเถือแล้วแต่ว่าเขาไม่คอยยามเลยไุรีมาต่มงมาเลยคันเด็บมาแต่สี่โมงเช้าบรมาเลย ไม่เมาเลยชีมอกสาวไอ้คคดดีมานะเอามาเห็นนะรล้วทอกหมดเลยเจากันซามันหากนกันเนาะคือว่าทอแคดดี้จเก็บวกัได้เดี๋ยวเจ้าตัวใหญ่เอื้อมถือปลายมันเลปลาใหญ่เราซ่ลงจ้ะ ไล่กับบอลลุมกันมไม่อยากลงนะบไม่ไปไปไปเข้งเจ้่งดงโอเคตัวเข่ตัวยงไเนาะมวยประดุกเนาะแมนกลางคืนพูน เค็งตัวใหญ่ดิปักเด็กเหียงบ๊วแมนครีมันกันเนียงปลาเค็งมีกับบื้อประดุกหน่อยไปเลยนำลงเราไปหน่อยหอมเถ้อบ๊วยถือลายกันแดดนำลงไว้ดิมันยังปกคลุมอยู่เม็ด ไปง่าบ่ถึกกระบ่ถึกป้าไอ้ของกัอนสิบสองโมงฟิลยะขึ้นตอนยังเที่ยงแต่ว่าจริงๆเราละคำเราไม่อยากเขาไอาไอ้มวบสองลุงหรือเปล่าอลุงอยากไปสัก่ถ้าก็ได้เครื่องกระตายดคสะ มีปลาซิลแล้วไปไงเป็นยังไงแต่บอกที้งใเผาจิตตรงป่านตกลินทุกคนนี่อันนี้นะขังไฟขังฝนบดจองเลยนี่นะอาฟ้าหมวยยู่เพียง ทะลอยถาะปลาเรียกกันทุกคนปลาี่็งเราเนี่ย้าวปลาอยูาเลยแล้วมันะปาเค้งดูนี่น้ำน้านี่นี่นี่หนปลาคอจะเ่อยผมอันน่้ยอใส่แกะปอิ้นกุ้งค้าอันเจ้ากุบนะ ทานหน่อยทานอยโอ้ยังคุ้่วะเกี่ยวกเหลปลาเข็งจับปลาคอบเลยัปลาคอลงหนาบเลยจับง่ายเลยโอ้ปลาเก่งวะโอปตัวนั้นยปลาตายกัมีปลาตักปลาดุกหนะมือแรงมือเราไม่งลงมือลายจำตาดนี่ปลาคอเห็นไหม ขอได้ลายตส่วนปลาเค็งไลยอัน number one เลย่กมงลกมเอาเลยยกอันคอยกาะก็ดีเราค่คอยปัดลงไม่กี่แกวปัดปลาซิลลงไปัดปลาเค็งลงหรอซิปลาซิอย่าลงนะ เค้งลายเนาะเพเค้งมันคือแผลแม่แม่หนึ่งได้จักตนองเต็งลายเราตายแล้วไปเหอเตแล้วเานมนดิบมั้ยเว้นไะก่อนถุงใหญ่ดั่ะเออทางมันดำ่ลายตือปลาันกระคำเลย่ทำเลยค่ะน้องเขาเลือกปลาทายามโตอยู่ จอร้านหน่อยก็สบายขนาดเลยจริงจริงบ่ต้องเกี้วก็ยังอันลังคานะก้ยวัง้เกีาอ่ยมก็พองไดัวอปนั่พี่งเขากาจ้าพยันบัได้ชิมหนึ่ง ยิเลก็พอใชสิจับนตมันจะไปอยู่เลยอยาคมือเซียนจกปกันแกมันไปขึ้ในบอหไหน้านน่กัวโดนตัแตกยงว่าห้ายางมาหลอกแันีนี่โอส่กเลยว้ายว้ายรลับเลยรลับไม่ได้จังไม่ไม่ ไปลงคุมอยุได้ยุได้ยุยองคนได้หมดเลยมันแห้งอ่นี้ป่าใส่ถ uh ุ่กองอะไรม่งพีทำบอกาสจักหอย่ามันไปเซตัวสเก่านะไงแล้วโอ้ป้าตัวสาเก้าสาเก่าสามตัวบ่นี่นะ

มายามตงหอบนีพี่น้องลงไปอันเอาใหม่ออกก่อนเกิบจนขาดนนบ้านจะเอาใหม่ออกตัไหนด้วอว่ใม่ได้เยอะได้เอกได้เยอะใหม่จะทกระตัวอ่ชพีจะลงอยู่พี่น้องโบมีตาการ้องร้อยลายขาวขึ่นแล้ะมันจะขอ่อจิป่ยใหม่ลงจับเหมือนกันกินอย่งน้ำป่าได้กิน เราขาลงกัยังเด้อจดจีบขาดล้วร้อยขาดก็ปึ่งกว้างย๋ยูใหม่ไงซะด,ด้วยชุดถ่ายก็ลงคือเก้าอยู่บ่ได้ลงกันก้อนใหม่นะค <c oughs> นะ <c oughs> ุนบาจุดถ่ายชวนได้คอนใหม่ไงเอาขึ้นโขกก็ได้จีบเป็นขาด ทอดมาไร่ใช้น <buenas. S 3> <c ologie> ่นอยแน่แน่ขาลแน่แน่ป้าหันแหละโอ้ยแน่โบไล่ดอกทิไล่บเจ็บจนงขาตงเนี้ยกรุงมันโบเล็กเนาะมันด้เลิกเลย เออหางยางขว่มดีกว่าดีกว่าไตขัวมันดึงกันอยู่ก้นมันแบบนี้เนาะนี่ลอยที่ดึงเทิงบ่ดึงก้นมันก็ไดายเหมือนเดิมที่ดึงเทิงแล้วแต่เอาลงโมเป็ตดึงก้นมันดึงเทิงมันนาะนี่กิ้กิ้งไดกินยังขึ้นได้กิ้งฉลัดปัะทรายามันจะเขื่อนเดียว ถือก็ตอนนั้นเออันปลาลรอไม่ถือลายเคอเนาะยิ๊บก็ถือยิ๊บใหม่ได้ประมาณยิ๊บตัก่อนตัวใหม่ป่ะเนาะตัวใหม่ขาของพวกกระโองอยู่ยิ๊บใหม่ถอดเลยยิ๊บตัใหม่แต่ละยิ๊บเก่าเราต้นนี่น้ำมันป้าป้านะเราชิ๊บเก่าเราต้นนี่มันนี้ต้นลายอันเอาใหม่กันเลยจะพกินงเจา หมดเลยมันหมดสิอาอจียนไหมยังวะคือป่ะคยังถึงงานพี่ต่อมัน่อนเด็ด่านนานๆดูดิดีๆตัวไหนเรียกว่าสิดมาเผาไมมัน่ะร้อยเปนดวงมากเลย เด้งลายทำเดียวนะเป็นเถิงกรเจ้าอ้าวไกดัดจดิโอ้แต่ลายไอ้บักอ้ดยวลอยลงมันเมื่อแลวจ้ะเมื่อเราพี่น้องปันปลากันพุละขุ่พละขุยยมตรงแล้วแล้วก็เมื่อบัดข้าเมื่อนะอย่างหนาเมื่อ ระวังเด้อกิ่งหน่อยระวังเกือบไล่เขาจิ๊บเด้อถ้าเกือบไล่เขาจิ๊บเราจะเอาเมื่อบ่ได้กิ่งนไอยกิ่งในวรยานน้าเด้จะร้อยอย่างเลยนักปลาปลาทั้งหนึ่งห่วยว่แบนหากิโลผู้คนอ่ะเมื่อทุกคนมันหนำมาลง มือแรงนะปลาลงหลบ่คืนยามมือเส้ากับยามมือเที่ยงกับบ่ายปลาลงหน่อยเ <c oughs> สื้อนทะอลอยมายามมากเบ็ดแห้งแล้วเจ้าปลามันลงหลมันบ่คืออัน,นตอนบ่ายยามแบดเดียวกับเด็ถึงกระตาแห้ไว้เสร็แห่หแหพอนั่งจริงกปเมื่อพี่น้องพอกันมือแรงกันเสิ่อมมายามโอเคเนาะ